สวัสดีนะครับผม วันนี้จะมาลองขลุบให้ดูนะครับ อ้าวลอยไปลองอะไรมาเนี่ย
เมื่อวานก็ไปลองมาแล้ว
ฝนตก <laughs> น้ำไม่พอไงยามเมื่อวานอ่ะ
น้ำไม่พอมันแค่นี้เอง
เออ
ต้องเอาอีก
บอกลงแล้วให้ขลุบหายอะ
แล้วก็เรือมาขลุบมา
โอ้โห นาเซก็ได้แม่บอกไม่โลมเลยว่างั้นอ่ะจะติดตั้งแต่ทางลงเลยอ่ะโอ้ ดู ขนาดเครื่องขนาดเชิดขนาดนี้ยังไม่รอดอ่ะตีน้ำเหมือนสายพานอ่ะ ฮะโอเคนะครับเดี๋ยวจะลองพื้นนี้นะครับนี่ อันนี้ดอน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 เลยนี่ครับนาดอนนะครับอันนี้ปั่นสองล่วงเลย นะครับทีนี้ดูแล้วก็น่าจะตึงๆกันเลยนะ
ดอนๆเลย แค่คานพอดี
ฮะ ฮะ
ดอน
อุ๊ยรถปั่นอย่างไปไม่มีฟรีเลยไหมเนี่ย ฮะเดี๋ยวก็ ใช้ช่างหนูลองก่อนนะเอาหัวหมุนเลย
นี่อย่ามาพูดเล่นนะ
อ้าวเฮ้ยปลายไทเทด้วยนี่วะนี่อะท่อเนี่ย
ใช่
เฮ้ยพอได้เนี่ย
ไอทีได้อยู่นะเฮ้ย
เออ
โอ้ตกลงให้แกกุญแจทั้งหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวเขาว่ากัน <laughs> ติดเครื่องก่อน
อ้าว
ดูมันทำอ่ะ อือหือ เมื่อตอนมาเนาะ เราก็บอกว่าเอาเครื่องช่างหนูขึ้นรถให้หน่อย ช่างต่อคงจะได้ยินว่าไปเปลี่ยนเครื่องให้หน่อย ไปยกเครื่องตัวนี้ออกเลยนี่ <laughs> แม่ไอเราก็ยิ่งรีบอยู่ ไปเอาเครื่องแล้วออกเอาเครื่องช่างหนูขึ้น อื้อหือปวดหัวแต่ละคน บอกมึงใส่ให้ไวเลยนะกูรีบ <laughs> โอ้โห แม่แต่พันพอได้ไหมตึงพอไหมนะ ทำไมตึงไม่พอโซ่ เดี๋ยวดูนะว่ามันจะวิ่งเป็นยังไงนะครับ มันจะเบาหรือมันจะยกมันจะตะแคงยังไงก็ แต่บอกว่าเดี๋ยวไอ้นี่หน่อยนะคือการใบล้อเนี่ยถ้าวิ่งดินทรายเนี่ยคือมันยังไงหมดไว้อยู่แล้ว
หมดไว้อยู่แล้ว
ไม่ว่ากว้างแคบ
ใช่
ก็คือต้องเข้าใจเรื่องใบล้อหน่อยนะบางทีเนี่ยบางทีเราไปใช้ดินทรายอ่ะบางทีแบบ
ไหว
เออมันก็เหมือนแบบว่ากากเพชรเนาะบดไปในตัวตลอด ไม่เชื่อลองกรอบใส่ดีดู ถ้าว่าเกิดไปพังวันนั้นอ่ะยังไงให้ถีบหน้าทีเลย
ในเครื่อง น้ำมันเครื่องเนี่ยเปิดแล้วก็ใส่สักนิดนึง
เออนั่นแหละ
มันจะค่อยๆขัดเปลืองไว้
เอออ้าวมันจะขาวเลยนะพวกเนี้ย
มันเข้ากับเป็นกาก
เอา อย่ามัวโมเชือกมา
แกนี่
โอ้โหเนี่ยเวลาดึงหน่อยไปดึงหน้ารถหน่อย <laughs> เว้ยมือหมุนก็หมุนไม่ได้ มันเป็น ET นะครับเนี่ย ET 95 เดิมๆนะครับ นั่นแหละเดิมๆไม่ได้ทำอะไรนะครับใส่แต่ท่ออย่างเดียว อันนี้ลูกเดิมนะครับแหวนเดิมนะช่างหนู
ใช่ดิแต่แกไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ
เออเดี๋ยวเอาแก๊สมาล้นก่อน เดี๋ยวไม่ติด <laughs> สำหรับเครื่องนะครับใครอยากอัพอะไรสเต็ปไหนก็ทักเข้ามาเลยนะครับ ช่วงนี้ว่างจัดว่างจัด
<laughs>
โอ้จะมาหารับจ้างย่ำนาเลยเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวแก๊สไม่มี
โอ้โหจะเป็นคนเดียวไง
ล็อกวะ
แกดูเกียร์ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวติดได้พุ่งออกมานี่นะ
เฮ้ยนู่นไงประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนู่นหรือขึ้นไปนู่น
<laughs> แต่คือมันอยู่บนรถรีโมทเลยนะ เดี๋ยวใช้ดึงเชือกเอานะครับ
ใต้ใบไม้ดึงนี้
เฮ้ยต้องใช้เชือกวินเอานะมั้งไอ้ชีดึงรถอ่ะ ทดมาเลยเลยเนี่ย
แกเคยเห็นเหมือนไอ้นั่นปะล่ะ ไอ้ที่เขา ติดแบบไอ้ที่เขาปล่อยแล้วลานรัดอ่ะ
เออ
อย่างงั้นอ่ะ
เออคาถาเนี่ยแล้วน้องเมียไหนจะมาเนี่ย
นะ แกเยอะเกิน
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม
ไม่น้อง
กระป๋องง่วงมาก่อนได้ไหม กระป๋องง่วงมาก่อน เออสายยักษ์ง่วงมาเนี่ย รถเดิมมะเนี่ย เฮ้ยเดินเบาหน่อยเบาอีก เดี๋ยวก็ดันพวดพวดเลยอะจิ๋วหายมาเลยใหญ่เกิน ตะบี้ตะบันได้ใส่มา
หน้าหกไหมน่ะ
หกครึ่งอะเด็ เบาเบายันยัน
เดินไวลงนึกว่าหน้าหกว่ะ
ไม่ใช่หกอะ
ก็มันยืดออกกันนะ
มันก็ยืดออกทั้งนั้นแน่
ไม่ยืดลงกันหน้าห้าห้าครึ่ง
ก็บอกมันหน้าอะไรอ่ะ
ก็บอกว่าหน้าห้าครึ่งมา
เอาลงก่อนลงก่อน เอา เออแกค่อยดันลงมาเลยเบรกมันดี
ไหนไม่ถนัดแล้ว
ยันวะ เลยลองเลย
เราต้องนั่งได้เลย
ฮะไปได้ไปได้ เออเบาดีเนี่ย ผ่านบนเลยบน เอาเลยรอริมฝั่งนู้นหน่อย
ไปแล้วก็ไอ้ยังไม่ได้มาเลย
อะไรอ่ะ อย่ากระตุกมากนะคันเร่งนึกขาด
ผมมัดยังอ่ะ
มัดแล้ว เฮ้ย ลอยเลยอะ ฮะ เออ ลูกมันลงดินเปล่าวะน่ะ เอา เออ โหนครับ รอ32รถทำใหม่ไม่เคยรันอินนะครับ เป็นไงเป็นไงพอได้ <laughs> หล่อนมาเฮ้ย หล่อนมา หล่อนไหม หล่อนไหม หล่อนมา หล่อนไหม เบาไหม เหรอ โกหกแล้วพูดเรื่องจริง
มันไม่ใช่หน้าห้าครึ่งแล้วว่ะ
ฮะ
หน้าหกว่ะ
ใส่วินหกใช่เหรอ แหมใช้ใครไปเอาวะเมื่อวานเนี่ยใช้ใครไปเอา คนบ้า เอาคนบ้าไปเอาเลยแกรู้ไหมเนี่ย มันโดนดีเหรอ ฮะ โอ้ แม่ วินหลังกะวินหลัง8ไม่รู้ว่าห้าว่านะข้างหน้า5หรือ6นะครับ แหมใช้ใครไม่เอาไปใช้คนบ้าไม่เอา ว่าแล้วสายก็เลยก็ขาดเรื่อยเลยเป็นอย่างนี้เองอ่ะมือไม่นิ่งโอ้โห ควันไม่มีเลยว่ารถอ่ะ เร่งกันดิ เดี๋ยวหนู มันขับหนักไหมเนี่ยล้อเนี่ย ล้อนี่ขับหนักไหม
ไม่หนักครับ
โยกอ่ะ
โยกไม่ถ้าเร่งไม่หนักเลย
เหรอ
ไม่เคยคำเดียวเลยนะ นี่วิธีปรับปรับตัวนี้
ไหนอ้าวไหนชี้ดิ อันนี้แบบเกลียวตรงนี้ใช่ไหม
แล้วมีล็อกเกลียวตัวนี้ถ้าเราจะให้ลงก็คือดันน็อตลงไป ดันน็อตติ๊กลงไปมันก็ลูกผมก็จะลงเดี๋ยวปรับให้ดู
เครื่องมันลื่นยังเนี่ย
ยัง
เพิ่งทำมาจะไม่ได้ลองลงพื้นเลยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยต้องซื้อน็อตใหม่ให้ผม
เออ
เอาไปเยอะมาเลยมันปรับไม่ได้แล้วมันขึ้นเกลียว ต้องเป็นน็อต2 นิ้วครึ่ง
ปล่อยใช้ไปก่อน
มันปรับยังไงแล้วมันปรับไม่ได้อะ
เฮ้ยปรับลอยๆอย่างนั้นแหละแต่ว่าไม่ต้องขันล็อกตัวบน
แล้วมันจะอยู่เลย
อยู่มันจะไปไหนกันบ้าง
เบอร์21ก็มารู้นะ
ฮะ
เบอร์21อ่ะ
ขิมล็อกเอง ซื้ออะไรมากินบ้างน่ะ
มะนาว
สรุปแล้วมันพอได้ไหมน่ะ พอได้แก เดี๋ยวลองเดี๋ยวผมลองบ้าง
เฮ้ยไม่ปรับไง
<laughs> เออไปเอาน้ำมาก่อน เดี๋ยวผมลองบ้างนะครับ จะให้แก้ตัวใหม่อีกรอบนึงนะครับ ขับรถนี่หรือว่าขับดูนาเอาดูนู่นดูนี่แก เป็นไอ้เอ๋แกเนี่ย <laughs> เอา รถทำใหม่ขับเหมือนไม่ได้ทำใหม่นะครับรถนะครับดิ นี่จอบวง32นะครับ <laughs> แล้วตาตรงตาเลย เร่งอีก เร่งหน่อย เร่งเลยเจ้ อะไรเนี่ย
เมื่อกี้ประมาณจับดีได้ประมาณ180ได้
ไปอาบน้ำตรงไหนมาเนี่ย
แล้วแกก็ใช้วิ่งกว่านี้อีกมั้ง
เอาง่ายๆเอา
ฮะ
ขุบเบาหรือว่าหนักตอนเนี้ยความรู้สึกหรือเบาจัดเลย
วิ่งเบาวิ่งเบาเลยละ
เบาเลยใช่ไหม
เบา
คือไม่ดึงแรงเครื่องเลยนะ
ใช่แต่ที่มันตึงๆเหนื่อยๆอะเครื่องเรามันยังนั่นอยู่
ใช่เพราะเครื่องมึงทำมา
ข้าวมันทำมาใช่ แต่นี่มันไม่ใช่5คือมันเฉพาะ6ว่ะ
ใช่เลย ใช่เลย
เฉพาะ6ว่ะ
ใช่เลย ใช่
เดี๋ยวไปเอา5ครึ่งลงมาไหนรถ5
ห้าครึ่ง
คันนู้นก็5 ใหญ่จังวะ
ฮะ
ใหญ่เนี่ยเนาะ
เออ รถมันยังใหม่อยู่
อันนี้มือขวา
ไอ้น้องอย่าให้ล้อตะแคงขึ้นฟ้านะเอาพอประมาณพอ <laughs> เอาไป
เดี๋ยวไปเอาคันนู้นก่อน
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าวิ่งโอเคนะครับเบาใช้ได้นะครับ อันนี้ให้น้องเมียขับก่อนนะครับ หนูให้น้องเมียขับก่อน ก็เดี๋ยวก็คลิปนี้เดี๋ยวจะขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครสนใจขุบ หรือว่า ล้อหรือคางเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะทำลูกเตะด้วยนะครับ ทำมาหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็เบอร์โทรนะครับ 087 312 7989 นะครับเดี๋ยวดูน้องเมียขับดิเป็นไง ว่านั่น ของงานนะครับ <laughs> อ่ะโอเค